สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน 2 ชั้น แก่งเสือเต้นวิลเลจ3นะคะ ที่ดินตัวบ้านทั้งหมด 100 ตารางวาค่ะ จะมีโซนพื้นที่สีเขียวด้านข้าง 2 เมตร แล้วอีกฝั่งหนึงจะมีพื้นที่ว่างอยู่ 6 เมตร ฝั่งด้านซ้ายมือของฟองเองจะเป็นพื้นที่ของโรงจอดรถค่ะ สามารถจอดรถได้ทั้งหมด 4 คัน โดยด้านในจะจอดได้ 2 คัน และต่อด้านนอกอีก 2 คันค่ะ เข้ามาด้านในพื้นที่แรกนะคะ เราจะเจอกับห้อง living room connect กับห้องทานอาหาร ที่ลูกค้าสามารถมีพื้นที่กว้างขวาง และสามารถดีไซน์ห้องได้ตามใจชอบลูกค้าเลย พื้นที่ห้อง living room ของเรานะคะ มีความกว้าง3เมตร50 ยาว 11 เมตร ตัวฝ้าจากพื้นมีความสูงถึง 3 เมตรด้วยกัน มันให้ความรู้สึกของความโปร่งเย็นสบาย และสามารถจัดพื้นที่ได้ ตามสะดวกของลูกค้าเลย ถัดจากห้อง living room นะคะ โซนด้านล่างของเราจะมีห้องนอนใหญ่ 1 ห้องขนาด3เมตร50คูณ5ที่สามารถใส่เตียง 6 ฟุต และสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลย ทางโครงการของเราก็ตกแต่งให้ลูกค้าชมนะคะ ว่าถ้าใส่เตียง 6 ฟุต แล้วก็ตู้ขนาดใหญ่จะเหลือพื้นที่ประมาณไหน ก็ยังมีพื้นที่พอให้ลูกค้าจะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้อีกค่ะ ถัดมาจากฝั่งห้องน้ำนะคะ จะมาเจอตรงโซนที่เป็นห้องของฝั่งของห้องครัว ในโซนนี้ก็ ทางโครงการจะมีเคาน์เตอร์ครัวซิงค์หนึ่งตัวให้ตัวยาว แถมให้ลูกบ้านทุกท่านนะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่ไซส์3เมตร50คูณ4เมตรค่ะ ถัดไปโซนด้านหลังบ้านนะคะ จะเจอกับห้องซักล้างค่ะ ที่ทางโครงการของเราเทพื้นไว้ให้ขนาด3เมตร50คูณ4กว้างขวางเลยทีเดียว หรือลูกค้าบางคนจะสามารถทำครัวไทยด้านนอกได้เพิ่มอีกหนึ่งห้องค่ะ ถัดจากห้องนอนชั้นล่างนะคะ จะเจอกับห้องน้ำรวม ที่ทางโครงการจัดไว้ให้จะมี สุขภัณฑ์ตัวอ่างล้างมือจะเป็นปูด้วยท็อปหินแกรนิตค่ะ แล้วตัวชักโครกก็ใช้วัสดุตัวนี้เลยก็คือ สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้ แล้วตัวโซนอาบน้ำจะมีกระจกกั้นเปียกให้แบบนี้ทุกหลังค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปชมชั้น 2 นะคะ ด้านฝั่งซ้ายมือของเราจะเชื่อมต่อกับโรงจอดรถ ที่สามารถนำของขึ้นทางนี้ได้ แล้วฝั่งขวามือของฟองเองจะเป็นห้องใต้บันไดที่สามารถเก็บของได้ด้านล่างค่ะ บริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ เราจะปูด้วยพื้นวัสดุลามิเนต ทั้งตัวห้องโถงแล้วก็ห้องนอนเพื่อให้ความนุ่มสบายเท้าของผู้อยู่ผู้อาศัยค่ะ ถัดจากห้องโถงด้านบนนะคะ ด้านซ้ายมือของเราจะเจอกับห้อง Master Bedroom ซึ่งห้องนี้มีขนาดความกว้างที่กว้างมากจะมีห้องน้ำในตัว มีห้องแต่งตัว แล้วก็แบ่งเป็นโซนห้องทำงานได้อีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องแต่งตัวนะคะจะสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลย มีความกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร 50 ค่ะ และด้านนอกก็สามารถเดินออกไปนอกระเบียงได้ เนื่องจากห้องที่มีขนาดใหญ่นะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือของฟองก็สามารถแบ่งเป็นห้องทำงาน หรือว่าจะเป็นห้องลูกได้อีกหนึ่งห้องเลย ห้องนี้มีขนาด3เมตร50คูณ3เมตร50เลยค่ะ แล้วฝั่งด้านนี้ก็จะมีระเบียงหน้าห้องนอนด้วย อีกฝั่งของห้องนอนนะคะ จะเจอกับห้องน้ำในตัวของห้อง Master Bedroom ที่มีขนาดใหญ่กว่าทุกห้อง ห้องน้ำโซนนี้จะมีขนาดความกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร 50 ค่ะ แล้วตัวสุขภัณฑ์ก็ยังคงวัสดุไว้เป็นตัวของคอตโต้และอ่างหินแกรนิต มีฉากกั้นห้องน้ำกั้นเบี่ยงให้ เดี๋ยวมาชมอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้ก็เช่นกันค่ะ สามารถใส่เตียงและตู้ขนาดไซส์ใหญ่ได้เลย หลังจากที่ได้ชมบ้านตัวอย่าง 2 ชั้นกันไปแล้วนะคะ ทั้งภายในและภายนอก บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้ราคาเพียง 2,890,000 บาท ตอนนี้ทางโครงการมีโปรโมชั่นจองฟรี 5,000 บาท พร้อมแอร์ 1 เครื่อง ปั๊มน้ำแท้งน้ำอีก 1 ชุด โปรโมชั่นนี้มีถึงวันที่ 25 กรกฎาคมนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ก่อน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาของทุกวันค่ะ